สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองทุกท่าน ผมนายชาตรีม่วงขาวแดง ทำหน้าที่หัวหน้างานกิจกรรม วันนี้มีข่าวจะมาแจ้งให้ผู้ปกครองได้ทราบ อยู่ด้วยกัน 4 เรื่อง เรื่องแรก นักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคพัทยานะครับหรือบุตรหลานของผู้ปกครองทุกท่าน มีหน้าที่ในตอนเช้าของทุกวันที่มาเรียน จะต้องมาเข้าแถว ทำกิจกรรมหน้าเสาธง ซึ่งเวลาในการทำกิจกรรมหน้าเสาธง ก็จะเริ่ม เวลา 7:50 น.โดยวิไลจะเปิดเพลง มาร์ช วิทยาลัย ในการเป็นสัญญาณเตือนให้นักเรียน มาเข้าแถวบริเวณโดม ก็ฝากแจ้งผู้ปกครองนะครับให้แจ้งบุตรหลานนะครับ ให้ ตื่นมาเข้าแถวมาโรงเรียนให้ทันเวลา ในเรื่องที่2สำหรับกิจกรรม เราถือว่าเป็นหนึ่งวิชาในการเรียน ถ้าเป็นปวช 1ก็จะเรียกว่าวิชา ลูกเสือวิสามัญ ส่วนปวช 2ขึ้นไปและปวส เราจะเรียกว่าวิชากิจกรรมองค์การวิชาชีพ ซึ่งวิชาของกิจกรรม2วิชานี้ นะครับนักเรียนนักศึกษาทุกคนเนี่ยจะต้อง เรียนแล้วก็ต้องทำกิจกรรม และต้องได้ผล ของการทำกิจกรรม2วิชานี้ ต้องผลต้องผ่าน ซึ่ง เกรดหรือผลการเรียนของวิชากิจกรรม ทั้งวิชาลูกเสือวิสามัญแล้วก็ วิชากิจกรรมองค์การวิชาชีพ ก็จะมีอยู่แค่2เกรดก็คือผ่านกับไม่ผ่าน ซึ่งในใบผลการเรียนก็จะขึ้นว่าผอพึ่งก็คือผ่านมผก็คือไม่ผ่าน ถ้านักเรียนไม่ผ่านวิชานี้ นักเรียนก็จะไม่สำเร็จการศึกษา แต่ถ้านักเรียนไม่ผ่านนักเรียนก็สามารถที่จะมาซ่อม ลงทะเบียนซ่อมเสริมรายวิชา ของวิชากิจกรรม นะครับได้นะครับซึ่งเราจะ เปิดให้ซ่อมเสริมเนี่ยในซ่อมวิชากิจกรรมเนี่ยนะครับในช่วง ปิดภาคเรียน นะครับงานกิจกรรมเนี่ยดูแลในเรื่องของ การเรียนวิชาลูกเสือวิสามัญ ซึ่งผู้ปกครองไม่ต้องห่วงว่าในเรื่องของชุดเพราะว่าชุดลูกเสือวิสามัญนั้นนะครับก็ใช้ชุดลูกเสือหรือเนตรนารีเดิมจากโรงเรียนเดิม ได้หมดเลย นะครับมีบาง อุปกรณ์ที่ต้องเปลี่ยนซึ่งไม่ได้ใช้ เงินในการซื้อมากมาย นะครับเรื่องที่3นะครับเกี่ยวเนื่องกับรายวิชา2รายวิชาที่แจ้งไปก็คือลูกเสือวิสามัญกับวิชากิจกรรมองค์การวิชาชีพ นะครับก็จะมีเกณฑ์ในการประเมินผลซึ่งรายละเอียดลึกๆเนี่ยนะครับจะอยู่ในคู่มือนักเรียนนักศึกษานะครับซึ่ง ได้ลงไว้ในคู่มือแล้วนะครับผู้ปกครองอาจจะ หยิบคู่มือตรงนั้นมาดูนะครับในหน้าของงานกิจกรรมนะครับแต่จะแจ้งรายละเอียดคร่าวๆนะครับให้ผู้ปกครองได้ทราบนะครับ วิชาแรกที่เป็นวิชาลูกเสือวิสามัญนี้นะครับ ก็เกณฑ์การประเมินผลก็คือ1นักเรียนก็ต้องเข้าเรียนรายวิชาลูกเสือนะครับ ให้ตามเกณฑ์ที่กำหนดนะครับก็คืออย่างน้อยเนี่ยนะครับขาดควรจะไม่เกิน3ครั้ง นะครับ แล้วก็ต้อง ผ่านการเข้าค่าย พักแรมลูกเสือ นะครับนะซึ่งจะจัดกัน ใน ประมาณปลายภาคเรียนที่1นะครับแต่เนื่องจากช่วงนี้โควิดนะครับก็อาจจะนะครับมีการเลื่อนหรือ ถ้ามีข่าวแจ้งยังไงก็จะแจ้งผู้ปกครองให้ทราบนะครับส่วนวิชา กิจกรรมองค์การวิชาชีพนะในระดับปวช 2 เป็นต้นไปนี้นะครับนะเกณฑ์การประเมินผลก็คือนะครับนักเรียนจะต้องอันที่1เลยนักเรียนจะต้องมาเข้าแถว นะครับนะให้ครบนะครับนะไม่น้อยกว่า80%นะครับอันที่2นะนักเรียนจะต้อง ผ่านนะครับ ในเรื่องของ ชมรมวิชาชีพนักเรียนทุกคนจะสังกัดชมรมวิชาชีพ นะครับก็จะเข้าชมรมวิชาชีพในแผนกของตัวเอง นะครับอันที่3นักเรียนจะต้องเข้าร่วมกิจกรรมกลางก็คือกิจกรรมที่วิไลจัดขึ้นนะครับให้กับ นักเรียนนักศึกษาเช่นกิจกรรมชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับก็จะมีด้วยกัน3ส่วนสำหรับวิชา กิจกรรมองค์การวิชาชีพในระดับปวช 2 ขึ้นไป นะครับสำหรับงานกิจกรรมก็จะมีข่าวมาแจ้งให้ผู้ปกครองนะครับได้ทราบนะครับรายละเอียดนะครับแล้วในส่วนอื่นนั้นนะครับก็ได้แจ้งนักเรียนนักศึกษาไปแล้วในช่วงประถมนิเทศนะครับสำหรับผมชาตรีม่วงขาวแดงก็หัวหน้างานกิจกรรมก็ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านขอบคุณครับ